รอยัง
ผมก็เข้าปาก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำอีนี้หน่อย ซ้ำหน่อยก็เสร็จแล้วเนี่ย ซ้ำหน่อยเดียวซ้ำหน่อยเดียว สวยแล้วเนาะ เรียบร้อย
เออ เสร็จแล้วลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว เสร็จแล้วลูก ลุกขึ้นเลยครับ
เข้ากันแล้วเนาะ
ลุกขึ้นเลย ไหน ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ ผดไหน ให้ดูผดหน่อย ผดที่หัว นี่คือเหตุผลที่ต้องตัดผม ไหน ผดนะลูกผด ผดอยู่ไหน ฮึบ ลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ เสร็จแล้ว